โรงเรียนวัดสุทธิวรารามได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาประจำปี 2567 จำนวน 231 ทุน รวมมูลค่า 3,071,000 บาทค่ะ ดร.วรุษ วรรณเอี่ยมพิกุล ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิรุจิระวงศ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา พร้อมด้วยดร.สุนันทวิทย์พลอยขาว รองประธาน และนายเรวัตนกสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธิวราราม ตามโครงการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยโรงเรียนวัดสุทธิวราราม ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากองค์กรสัมพันธ์หลัก คือมูลนิธิรุจิระวงศ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และจากหลากหลายภาคส่วน อาทิสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนวัดสุทธิวราราม ชมรมศิษย์เก่าสุทธิรุ่น 07 ชมรมครูเก่าสุทธิวราราม และจากการบริจาคของคณะครูศิษย์เก่ารุ่นต่างๆ รวมทั้งเจ้าของทุนผู้มีจิตกุศล พร้อมกันนี้ได้มอบโล่รางวัล สุทธิเพชรบงกฎแก่ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ
ทุนหลักๆก็คือทุนเพชรสุทธินะซึ่งทุนตรงนี้ถือว่าเป็น ทุนที่ได้ส่งเสริมให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนที่ดี แล้วก็มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน ซึ่งใน รอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับ ผลการ เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นคณะแพทยศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งก็เป็น ส่วนหนึ่งของทุนที่ทางมูลนิธิและก็ทางองค์กรสัมพันธ์ได้มอบให้ครับ
เราคัดเลือกนักเรียนที่เรียนต่อชั้นม.4 จากนักเรียนที่ทำเกรดสูงสุด เราเรียกว่านักเรียนเพชรสุทธิ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนผ่านทางมูลนิธิรุจิรวงศ์อีกทางหนึ่ง